สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องจารชาเกมเมอร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ วันนี้มีทองฟรีมาแจกอีกแล้วครับ เพียงแค่น้องๆทำการผูก ID กับทางโอนามิครับ ทาง PES 2020 นะครับ นี่ครับเป็นการผูก ID นะครับ ก็รับ PES 2021 ครับ อันนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ผูกนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งการ์ดไว้ให้น้องๆเข้าไปดูด้วยครับ วิธีการผูก ID ครับ ถ้าใครผูกแล้วก็มารับทองกันไปก่อนครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ให้น้องๆรีบผูกดีกว่าครับ เพราะว่าเราจะได้ทองฟรีๆครับไว้ไปเปิดตัวครับ แล้วก็ ไอการอัปเดตครับ PES 2021 นะครับ อันนี้เป็นของ PC นะครับ โอ้โห ผิดหวังอย่างแรงนะครับ นึกว่าเป็นของ mobile ครับ ของ mobile ของเรานี่ยังไม่แน่ใจว่าจะมา น่าจะกลางเดือนตุลาหรือว่าปลายเดือนตุลาครับ ให้เพื่อนๆอดใจรอกันอีกหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาเล่นกันแบบให้หนำใจไปครับ คงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ก็เหมือนแบบ ปีที่อัปเดตมาเรื่อยๆครับ อันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คกันดีกว่าครับ เปิดแพ็ค อาร์เซนอล ตำนานอาร์เซนอลครับ แล้วก็ตำนานที่ยังใช้ทองเปิดอย่างต่อเนื่องครับ ใช้เงิน GP ครับ อันนี้ครับเป็นแพ็คของอาร์เซนอลครับ3ตำนานอาร์เซนอลนะครับ ชุดนี้ก็โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็มาเปิดกันได้ครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลครับ เดี๋ยวพี่จะมาเปิด ให้หมดเลยครับบอลที่มีเหลือนะครับ เพราะว่าเปิดไปก็ไม่เสียหายครับบอลชุดนี้ เราก็ได้แบบว่าถ้าเราได้บอลทองเราก็จะได้เป็นเอาไว้ เก็บไว้เป็นบอลดำใน PES 2021 ครับ เราเปิดก่อนเลยครับแพ็คแรกครับบอลฟรีนะครับ เปิดไปครับไม่ต้องซีเรียสครับสเปน บอลทองครับสวยงามครับเรอัลมาดริดครับ เก็บไว้ได้ครับบอลทองนี่เราต้องเก็บไว้ให้หมดครับเพราะว่าจะเป็นบอลดำ อีกไม่นานครับนี่ครับที่มีอยู่ประมาณ10ลูกครับเปิดไปเลยครับ แต่น่าเสียดายนะครับระบบการเปิดนี่มันแบบว่าโอ้ขาวเลย ไม่มีการลุ้นเหมือนตอนที่สมัยเมื่อตอนที่เราเล่น PES 2017-2018 นะครับ เป็นการเปิดแบบว่า บอลดำไหลมาหลายๆลูกนะครับ การเปิด ไอ เวลาอัพเป็น 2021 วิธีการเปิดบอลของเราน่าจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ครับ ลุ้นมากกว่านี้ครับ อันนี้โอ้โห เหมือนเดิมครับ ประเทศครับนี่ครับ ไม่รู้จักครับ ทางที่ดีนะครับ ทางที่ดีในความคิดของจารย์นะครับ ทางที่ดีน่าจะบอกเป็นแบบว่า แต่ละประเทศเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาให้เรา ได้รู้บ้างก็ดีนะครับบางทีเปิดไปนี่ ไม่รู้จะทวีปไหนเป็นทวีปไหนเลยครับเปิดมาทีนี่งงเลยครับรู้แต่ธงชาติอย่างเดียวครับสำหรับบางคนที่เขายังไม่รู้นะครับแล้วก็ งงนะครับบางทีประเทศมานี่จานยังงงเลยครับโอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ หาประเทศไม่ถูกครับตัวนักเตะนี่ก็เอา หาแทบจะไม่เจอ บางทีก็น่าจะบอกเราบ้างครับนี่ครับอย่างนี้เปิดปุ๊บแล้วก็เป็นอังกฤษครับเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาแล้วก็นี่ครับเชลซีครับ เบอร์17ใครครับโคโลวิกครับเชลซีครับเราจะเปิดแพ็คฟรีไปเลยครับเปิดให้หมดนะครับคลิปนี้ครับเปิดให้หมดครับแล้วก็เราก็มีบอลฟรีของตำนานอาร์เซนอลอยู่4ลูกเหมือนกันครับเราก็จะเปิดให้หมดครับ เราดูที่ว่าเราจะได้สักตัวหรือเปล่าครับบอลทองครับเนี่ยบอลทองครับถ้าใครได้บอลทองช่วงนี้นะครับถ่ายเปิดได้บอลทองช่วงนี้เราอย่าเพิ่งไปย่อยนะครับ ให้เราเก็บไว้ครับ อาจจะเป็นบอลดำครับอาจจะเป็นบอลดำPES2021ครับต้องรอดูครับอดใจรอครับ อีกไม่กี่ วันครับนับวันได้เลยครับสำหรับแฟนเปสนะครับต้องนับวันครับสำหรับน้องๆใหม่ๆนะครับ ถ้าอยากเล่นใหม่ก็ รอ เป็นPES 2021ดีกว่าครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง อัพหลายรอบครับช่วงนี้ก็เล่นPES 2020ไปก่อนครับนี่ครับเด็กแมนยูครับนี่ครับ บอลฟรีครับอาร์เซนอลครับ ชุดนี้นี่เปิด ถ้าเป็นตำนานนี่ไม่มีการไอบอลที่เป็นสีทองครับจะเป็นบอลขาวครับ ไอรูปโลกขาวนะครับนี่ แล้วก็เราจะมาลุ้นข้างในเอานะครับไม่เหมือนชุดตำนานที่เราเสียตังค์เปิดกันตำนานที่เราเสียตังค์เปิดก็ มันจะเป็นรูปโลกสีทองครับอันนี้เป็นรูปโลกสีขาวก็ลุ้นแต่ข้างในครับ นี่ครับประเทศงงครับ เรายังไม่รู้แล้วขนาดเราเล่นมาตลอดเวลานะครับPES 2020นี่ขึ้นประเทศบางคนนี่แทบจะไม่รู้เลยนะครับว่า ประเทศอะไรครับ พี่อาจารย์คนนึงนะครับอาจารย์คนนึงก็ไม่ทราบเหมือนกันครับบางทีขึ้นประเทศก็เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับโอ้ งงครับ นี่ครับฟามองโก้ครับ ใครครับเบอร์16ครับโฟลิเป้ลุยครับฟามองโก้ครับอดีต นักเตะสเปนครับรู้แค่นี้ครับพอคร่าวๆครับ ผลสุดท้ายครับหมดแล้วครับว่าบอลฟรีของเราหมดแล้วยังไม่ได้ตำนานสักตัวเลยนะครับ อังกฤษครับอันนี้อังกฤษครับ มาแล้วครับตำนานตัวที่1ครับโอ้โหสำหรับแพ็คนี้ครับสุดยอดเบอร์7ครับใครครับ เบอร์7บอล ตำนานครับสุดยอดไปเลยครับ มาแล้วครับ โรซิกรีครับอาร์เซนอลครับ90 stat เริ่มต้นที่90ถือว่าโหดอยู่นะครับ แต่ก็เก็บไว้ครับเก็บไว้เราได้แล้วก็ต้องเก็บไว้ครับพวกตำนานจะไม่หายไปไหนครับแล้วเราก็มาเปิดแพ็คนี่ครับเสีย GP ดีกว่าครับ ได้บอลฟรีมา 4 ครั้งครับ ชุดเดิมๆครับสำหรับใครนะครับที่อยาก จะรู้วิธีการหา GP นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้ง ให้เราได้ดูไว้ให้เข้าไปดูได้นะครับวิธีการหา GP ครับเพื่อเอามาเปิด หาตำนานที่เราชื่นชอบนะครับตำนานนี่น่าจะมีมาเรื่อยๆครับก่อนที่จะอัปเดตเป็น 2021 นะครับแพ็คแรกครับลุยก่อนเลยครับ ฝรั่งเศสครับ ไปครับฝรั่งเศส บอลเงินครับ เสียใจมากครับเปิดมาโอ้โหเงิน เตะลิเวอร์พูลคนหนึ่งครับโอ้โหแล้วคนสุดท้ายนี่เซอร์มาเลยครับ ไม่เป็นไรครับเหลืออีก3ลูกครับ เราจะไม่ได้บอลดำเลยเหรอ เปิดไปครับครั้งที่2ครับสวยโอ้ไม่ได้ตำนานนี่ไม่มาเลยครับมาตัวเดียวเมื่อกี้ครับอิตาลีครับ ไขครับโกครับนาโปลีครับ โกนาโปลีบอลทองครับ มีโอกาสเป็นบอลดำครับต้องเก็บไว้ครับถ้าได้บอลทองถือว่าดีมากครับช่วงนี้ครับ ตัวเดียวครับเซรุยปอโต้อีก1ตัวครับ เหลืออีก2ครั้งครับของฟรีนี่ไม่แจกใช่หรือเปล่าครับไม่มีแจกครับครับโอ้ไม่ได้ตำนานจริงๆครับตำนานหายไปไหนหมดครับประเทศโอ้เนี่ยครับนี่ครับคือจุดด้อยของเปสนะครับเวลาเรา ลุ้นประเทศครับ เราไม่รู้จริงๆนะครับว่าประเทศอะไรครับเมื่อกี้เนี่ยถ้ามีแบบว่า มีแบบ ภาษาอังกฤษบอกให้เราแบบเป็นตัวย่อเป็นอะไรเราก็น่าจะพอรู้กันนะอันนี้ลุ้นแบบ ธงชาติสีธงชาติอย่างเดียวเลยครับเปส2021นี้น่าจะมีมาให้เราแบบได้ลุ้นบ้างนี่ครับโอ้อังกฤษ ใช่ไหมโอ้โกยแล้วครับ มาหาตลอดครับช่วงนี้ครับผู้รักษาประตูครับมาหาเราไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับโอ้โหตาลาตาสลายครับบอลทองครับ สำหรับน้องๆนะครับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ยังเปิดบอลอยู่นะครับก็ แสดงความดีใจด้วยครับถ้าได้บอลทองครับเก็บไว้นะครับ เราอย่าไปย่อยทิ้งนะครับนักเตะชุดนี้เดี๋ยวเวลาเป็น PES2021 ขึ้นมาแล้วจะได้บอลดำเพิ่มนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดี